สวัสดีครับ มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เราจะมาออกกำลังกาย ท่าชูแขนขึ้นให้สุด หัวอย่างนี้ครับ แล้วเราจะมาโยก เอวนะครับ โยกอย่างนี้นะครับ โยกไปทางซ้ายโยกไปทางขวา โดยให้เกร็งหน้าท้องนะครับ เพื่อที่จะได้ บริหาร หน้าท้องนะครับ ห้าสิบครั้งนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ ผมจะขยับออกมาเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับ ชูแขนขึ้นอย่างนี้นะครับ ห้าสิบครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็ได้ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ อ่า ใครจะทำเยอะกว่า ห้าสิบ หรือ หกสิบ เจ็ดสิบ หรือ หนึ่งร้อย ครั้งก็ได้นะครับ ผมทำเพื่อที่จะให้กระชับกับคลิปที่จะโพสต์นะครับอขอให้ทุกคนสุขภาพดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนครับสำหรับวันหยุดวันอาทิตย์ครับ ที่รับชมครับ